สวัสดีครับน้องๆ ฝากเคล็ดลับไว้นะครับว่าถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยที่เริ่มรู้ตัวนะครับว่ากำลังเครียดที่เราไม่ได้เตรียมตัวเนี่ยหรือเตรียมตัวได้ยังไม่ดีพอลุกขึ้นไปนั่งที่โต๊ะอ่านหนังสือนะครับแล้วก็อ่านทันทีน้องฝึกให้เป็นนิสัยนะครับทันทีที่รู้ตัวว่าไม่ได้อ่านลุกไปแล้วก็ไปอ่านทันทีทำแค่นี้นะครับแต่ขอให้ทำบ่อยๆเดี๋ยวมันจะเข้ากล้ามติดเป็นนิสัยกันไปเองนะครับแล้วก็ขอให้คนทำแบบนี้เนี่ยติดเตรียมอุดมได้สมตามความตั้งใจแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับ ก็คือว่าอย่างที่พี่บอกครับ ก็คืออย่าท้อครับน้องครับ เพราะถ้าเราท้อเราจะเป็นได้แค่ถ่านนะครับ แต่ถ้าเราผ่านไปไปได้เนี่ยเราจะเป็นเพชรได้นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากไว้คือว่าการที่เราจะผ่านไปได้เนี่ยเราคงต้องมีความมุ่งมานะนะครับ มุ่งมั่นแล้วก็พยายามจริง ๆนะครับ แล้วพี่เชื่อว่าน้องจะสามารถผ่านไปได้นะครับ ก็สุดท้ายขออวยพรให้น้องทุกคนโชคดีในการสอบ แล้วก็ได้เป็นน้องใหม่เตรียมกันทุกคนนะครับ
ก็สวัสดีน้องทุกคนนะจ๊ะนะ พลังใจสำคัญที่สุด แรงศรัทธาเป็นแรงขับดันทุกสิ่งให้ก้าวเดินไปข้างหน้า มีวินัยตัวเองนะสมมติกลับบ้านก็แบ่งเวลาอ่านหนังสือสักวันละชั่วโมงสองชั่วโมงอาจจะเล่นเกมบ้างผสมกันไปนะคะนะแต่ก็พยายามอ่านหนังสือตัวสม่ำเสมอ พี่เชื่อว่าน้องทุกคนของพี่ทำได้นะคะ แล้วพี่ก็หวังว่าน้องพี่จะเข้าไปเป็นลูกศิษย์โรงเรียนเตรียมสมความปรารถนา สุดท้ายที่ขอทุกคนโชคดีนะคะ ตั้งใจเรียนเยอะๆแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ โชคดีค่ะ
ค่ะ ให้ลองฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วทำให้ดีที่สุดว่าเราอยากทำอะไรที่สุดหาอย่าไปแคร์คนอื่นมาก แล้วก็ลุยไปเลยให้เต็มที่ เราต้องปล่อยวางกับความคาดหวังของคุณพ่อคุณแม่ ความกดดันจากเพื่อนๆ ยังไงพี่แนนเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆแหมเห็นหน้าแฟนณเดชน์อย่าอึ้งค่ะ น้องๆคะพี่เมย์นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ หลังจากนี้ต่อไปเนี่ยเผอิญว่าวันนี้เนี่ยมีพี่ๆมาให้กำลังใจ แต่วันต่อไปล่ะ ถ้าไม่มีพี่ๆแล้วเนี่ยนะคะ อยากให้น้องๆเนี่ยทุกคนเนี่ยเตือนใจตัวเองไว้นะ ว่าให้มุ่งมั่น ให้สู้ สู้เพื่อใครคะ คนที่รักเราที่สุด คุณพ่อคุณแม่นะคะผู้ผู้มีพระคุณ เพราะฉะนั้นไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าการทวนท่องและทำโจทย์สม่ำเสมอนะคะ จ่ายตังค์เป็น สิบ ล้านก็ยังไม่ดีเท่ากับการทวนและท่องทำโจทย์เยอะๆค่ะน้องๆ ขอให้ทุกคนโชคเอนะจ๊ะ try your best ค่ะ แล้วก็ good luck นะคะ บ๊ายบาย